เมื่อไหร่ผลข้างเคียงฝังเข็มเลือดออกกระปิดกระปอยจะหายคลอดได้4เดือนแล้วแม่โบคะน้องอ่ะ3เดือนกว่า4เดือนนะคะวันหนึ่งเราต้องให้ลูกกินนมประมาณกี่ออนต่อครั้งคะแล้วก็วันละกี่ออนอ่ะ <laughs> โอเคได้
ก่อนดูคลิปนะคะ กดติดตามกดหัวใจ กดไลค์ กดแชร์ให้กับช่อง YouTube Nurse Kids นะคะ เพจแม่โบพยาบาลนมแม่และเด็กหญิงตั้งครรภ์หลังคลอด แล้วก็ TikTok โบ Nurse Kids นะ กดแล้วเราไปฟังพร้อมกันเลยค่ะ ไปเลย
ในส่วนของตรงนี้นะคุณแม่ดารุณีจะตอบแบบนี้ค่ะ เวลาที่เราฝังยาคุมกำเนิดมันจะมีเลือดออกกระปิดกระปอยในตำราบอกว่ามันจะออกประมาณ6เดือนแต่ว่าในชีวิตจริงจะต้องบอกว่าบางคนอะเลย6เดือนก็ยังมีอยู่บางคนเป็นปีก็ยังมีเพราะมันเป็นการตอบสนองของฮอร์โมนของแต่ละบุคคลจะไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นคือต้องขึ้นอยู่กับคุณแม่แล้วแหละคุณแม่โอเคไหมถ้าสมมติคุณแม่รู้สึกไม่โอเคก็ปรึกษาคุณหมอได้คุณหมอก็จะมีการแบบนี้แหละเหมือนคุณแม่ท่านเมื่อสักครู่นะที่แบบให้ยาปรับฮอร์โมนหรือว่าอาจจะต้องเปลี่ยนวิธีการคุมกำเนิดที่คุณแม่พึงพอใจในส่วนของอาการข้างเคียงนะคะตอบให้แล้วนะแม่โบคะน้องอ่ะ3เดือนกว่า4เดือนนะคะวันหนึ่งเราต้องให้ลูกกินนมประมาณกี่ออนต่อครั้งคะแล้วก็วันละกี่ออนอ่ะ <laughs> โอเคได้เลยจริงๆค่ะคือจะต้องบอกว่า1นะคะน้องเด็ก น้อยกว่า4เดือนลงมากระเพาะจะยังไม่ได้ใหญ่นะคะจะกระเพาะเนี่ยจะสามารถจุนมได้เนี่ยแม็กรอบละไม่เกินแบบ 3-4 ออนแล้วก็น้องเด็กในวัยเนี้ยจะเฉลี่ยกินนมเนี่ยทุก 3-4 ชั่วโมงถ้าไม่อยากแบบคิดเยอะก็ให้ลูกกินนมไปเลยทุก4ชั่วโมงแบบเนี้ยได้นะคะหรือว่าจะทุก3ชั่วโมงแบบเนี้ยได้นะคะเนาะเพราะฉะนั้นคือถ้าสมมุติว่าเราจะให้ลูกกินใช่ไหมคะทุก4ชั่วโมงแล้วก็ซอยย่อยไปเลย4 4 16 4 5 24 6 24แล้วก็ให้ลูกกินอ่ะวันละประมาณ6ครั้งนะคะครั้งละประมาณแบบ4ออนยืนพื้นอะไรแบบเนี้ยได้นะคะแต่ว่าถ้าคุณแม่ค่ะอยากคำนวณ ในส่วนของตรงนี้น้อง3เดือนจะเข้า4เดือนสูตรการคำนวณนมมันจะมี3สูตรสูตรแรกก็คือเป็นทารกแรกเกิดจนถึง1เดือนนะคะจะคิดแบบนึงแต่ถ้าสมมุติว่าลูกของคุณแม่ค่ะเป็นน้องเด็ก2เดือนถึง6เดือนคือหมายถึงว่ายังไม่ได้เริ่มกินข้าวตามวัยอะค่ะแล้วก็จะใช้อีกสูตรหนึ่งก็คือสูตรนี้ก็คือคุณแม่เนาะเอาน้ำหนักตัวลูกที่เป็นกิโลกรัมไปคูณกับ4ยกตัวอย่างเช่นลูกของคุณแม่หนัก4โลคุณแม่ก็เอา4ไปคูณ4นะคะก็จะได้ประมาณ4 4 16และคุณแม่สามารถบวกเพิ่มไปได้อีก4ออนก็จะได้กินนมคือ1วันเนี่ยประมาณ16ถึง20ออนจากนั้นคุณแม่ก็เอา20ออนมาซอยย่อยว่าเราอาจจะแบ่งนมให้ลูกกินนะคะทุก4ชั่วโมงเนี่ยว่า มื้อละกี่ออนอะไรแบบนี้หรือว่าถ้าคุณแม่แบบโอ้ยไม่อยากคิดคำนวณปวดหัว สั้นๆง่ายๆ24เด็กทุกคนเนี่ยถ้าไม่อยากคิดไม่อยากคำนวณก็คือคิดไปเลย24ออนต่อวันเพราะใน1วันมี24ชั่วโมงนม1ออนจะกินอิ่มและอยู่ท้อง1ชั่วโมงอันนี้เป็นวิธีคิดแบบไม่ต้องใช้สูตรอะไรเลยแต่ถ้าเราอยากคำนวณให้ได้ตามน้ำหนักตัวก็คือตามที่แม่โบอธิบายไปเมื่อข้างต้นนะคะเนาะแล้วเราก็ซอยย่อยให้ลูกกินนะคะเนาะประมาณนั้นถ้าลูกเรานะคะกินนมได้นะคะน้ำหนักตัวจะขึ้นดีน้ำหนักตัวโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ย3เดือน4เดือนจะขึ้นเนี่ยเดือนละประมาณ6-9 ขีดนะคะแล้วก็ลูกเนี่ยจะฉี่นะคะเหลืองใสดีนะคะวันหนึ่งเนี่ยเกินกว่า6ครั้งต่อวันขึ้นไปถ้าแบบนี้คือได้รับนมพอนะคะเนาะคุณแม่เจนจีรานะ